สองคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่าใครถ้าสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับ Honda Accord Gen 9 และ Gen 10 นะครับ ราคาประหยัดทั้งคู่นะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมระบบ Engine Remote Start นะครับ ใครสนใจ Honda Accord ซ้ายหรือขวานะครับ รอชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมมีรถหรูอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่โตโยต้านะครับ รถวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับให้ FC นะครับช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นๆรับชมนะครับก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานสุดหรูสุดสปอร์ตนะครับ ทั้ง 2 คันนะครับ เป็น รุ่นอะไรไปชมพร้อมกันเลยนะครับ อยู่ด้านข้างของผมนั่นเองนะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น Honda Accord นะครับ เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ มี Gen 9 และ Gen 10 นั่นเองนะครับ เลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเดียวกันนะ เป็นสีเทาดำทั้งคู่เลยนะครับ อันที่อยู่ซ้ายมือนะครับ คันนี้เป็น Gen 9 นะครับ เป็น Gen 9 คือ Honda Accord 2.0 EL นะครับ เป็นรุ่น 2.0 ตัวท็อปนะครับ EL ปี 2016 นะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ ลูกค้าเอามา turn เมื่อวานนี้เลยนะครับ ลูกค้ามา turn ซื้อเป็น Toyota Camry นะครับ ตัวพรีเมียมสีขาวไปแล้วซื้อเงินสดนะครับ ผมบอกแล้วว่าของดีอยู่ไม่นาน นะครับ ของแท้แน่นอนต้องทอโต้นะครับ คันนี้เป็น Gen 9 นะครับ จริงๆ หน้าตาจะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ระหว่าง Gen 9 กับ Gen 10 นะครับ ตัว Gen 9 เนี่ยก็ถูกพัฒนาตรงดวงไฟข้างหน้ามาแล้วเช่นกันนะ เป็น LED นะครับ เป็น LED ไม่มีหลอดไฟนะด้านในเป็นหลอดแบบ LED เม็ดเล็ก ๆ นะครับ ตามช่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟ daytime นะครับบนล่างนะมันจะมีไฟ daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนตอนนี้ไฟ daytime running light นะครับ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับคันนี้ก็มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ หน้าข้างหลังนะครับต้องบอกว่าจริงๆโฉมเนี้ยดูดีมากนะเพราะว่าตัว พอเป็นชุดสเกิร์ตปุ๊บเขาจะเอาโครเมียมมาตัด นะมันทำให้รถดูหรูดูแพงมากๆนะครับ รวมถึงกระจังด้านหน้าที่เป็น Honda ด้วยเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้ ครับคันนี้คือ Gen 9 นะรถเลขไมล์130,000นะครับรถปี 2016 นะครับ และคันนี้นะครับก็ยังสามารถใช้โหมด สตาร์ทรถแบบตอนรถล็อก เมื่อกี้ผมล็อกรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับ นี่เครื่องยนต์สตาร์ทนะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถจากรีโมทได้นะครับ อย่างเช่นเรา อยู่นั่งอยู่ตรงเนี้ยกำลังเดินจะถึงรถนะครับ เราสตาร์ทไว้ได้เลย สตาร์ทปุ๊บรถจะติดแอร์จะเปิด เวลาเราเข้ามาในรถมันจะไม่ร้อน นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้ง 2 รุ่น Gen 9 และ Gen 10 นะครับ ตัวนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางก็เบิกใหม่นะครับ เป็น Bridgestone Turanza นะครับปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 42 นะครับล้อแม็กนะครับเป็นตัวท็อป EL นะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับต้องบอกว่าเนี่ยดอกยางนิ่มๆ คือยาง Turanza เนี่ยเหมาะสมกับรถที่เป็นสไตล์แบบ compact car ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเพราะว่าดอกยางถี่เก็บเสียงขับง่ายเกาะถนนรีดน้ำดีนะครับเนี่ยเดิมๆสียังสวยเลยสีเทาดำนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED นะครับและตัวนี้มี LaneWatch มาให้ด้วยจะมีกล้องนะครับเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูด้านในนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันกระจก Honda ทุกบานนะครับกุญแจ Smart Keyless ครบ 2 ดอก ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ high performance อีกรุ่นหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้นะครับราคาขายอยู่ประมาณ800,000 กว่าวันนี้นะครับวันนี้ทอโต้เอาเข้ามาขายเพียง 629,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 629 นะครับกับ Honda Accord Gen 9 ตัวนี้นะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ เปิดปิดรีโมทได้นะครับ คาดหลังเป็นโครเมียมนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับมีแค่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่เป็นหลอดไส้แค่นั้นที่เหลือเป็น LED หมดเลยนะครับโลโก้ Accord อยู่ครบ มีกล้องมองหลังนะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวกันชนเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นชิ้นเดียวกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตกแต่งลวดลายคือเป็นเส้นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีตัว diffuser ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาด้วยนะครับ คือช่วงชุดแต่งกันชนสเกิร์ตเนี่ย ถ้ามีโครเมียมเข้ามาตัดมันทำให้รถดูหรูดูแพงมากๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโครงสร้างนะครับอ้าวเมื่อกี้ผมไม่ได้ล็อกรถเนาะแล้วเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูตัวโครงสร้างนะครับ ว่ารถนะครับ เป็นยังไงนี่ผมเปิดจากรีโมทมานะครับ มาถึงก็ยกขึ้นได้เลย นี่ ด้านในก็ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้สำหรับ Accord นะครับล้อยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กแล้วนะครับ เป็นล้อแม็ก นะไม่เคยลงพื้นเลยซีลทางมะพร้าวเดิมอยู่ครบหมด นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เลขไมล์เพียง130,000นะครับสำหรับ Gen 9 ราคาประหยัดจริงๆนะดูเนี่ยซีลเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมด นะครับ สวยมาก ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นอาร์คซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับไฟท้ายเดิมนี่แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ น็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คครบนะครับคันนี้คือ Honda Accord นะครับตัว Gen 9 นะครับพอมาดูภายในห้องโดยสารตัวนี้ก็จะมีม่านนะครับ ทั้งม่านหลังนะครับ แล้วก็ตัวม่านด้านข้างนั่นเองนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับสตาร์ทเครื่องไว้โดยที่ใช้ระบบEngine Remote Start ไว้นะครับ พอเราขึ้นมาปุ๊บเราเหยียบเบรก เรากด นะครับ นี่แล้วก็ระบบมันก็จะทำงานเต็ม ก็คือหน้าปัดเรือนไมล์ติดแอร์ติดจอติด นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับ โหมดที่เป็น Engine Remote Start เนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ สั่ง control ได้แล้ว นะครับเพราะว่าเรา เข้ามาในรถแล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ต่างๆ ใส่ CD ได้นะครับ แอร์เป็น Dual Zone นะครับ ฝั่งนี้ 24 ฝั่งนี้ 23 ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว Lane Watch ก็คืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ นี่เป็น Lane Watch ที่อยู่ที่กระจกด้านซ้ายนั่นเอง นะครับ สามารถกดเปิดปิดใช้ได้หรือว่าทุกครั้งที่เปิดไฟเลี้ยว ก็จะขึ้น นะครับ ถ้าใครอยากแอบดูใครข้างๆก็กดดูอย่างนี้ นะครับ คันนี้เลขไมล์136,037 กิโล นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ ปัดน้ำฝน manual มี cruise control นะครับ อุปกรณ์ครบๆคันนี้นะครับ มีม่านหลังด้วยนะครับ ม่านหลัง ม่านหลังนี่ม่านหลัง กดแล้วนะครับ เดี๋ยวกดลงให้ดูก่อนนี่ม่านหลังไฟฟ้า นะครับ มี power outlet USB HDMI มีครบหมด ปุ่ม engine start นะครับ มีให้ครบ มี memory เบาะ 2 จุดนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ นะคันนี้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆ ถ้าใครได้ไปนะเจ้าของเดิมรักรถมาก เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ หนังแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟฟ้าคู่นะครับ ได้พรมกระดุม diamond cut ภายในไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวห้องเครื่องยนต์ นะครับ คันนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ แล้วก็มีค้ำโช้คให้ 2 ฝั่งในเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 2.0 มีโหมด Econ Mode ก็คือโหมดประหยัดน้ำมัน คันนี้ผมบอกเลยว่า ฝาเดิม นะครับ ฝาเดิมสวยมากนะครับ นะหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะ ใครที่อยากได้นะตัว Honda Accord คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาคุ้ม 629 นะครับ ลูกค้าได้รถสภาพแบบนี้นะ หาไม่ได้แล้วคันนี้นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับครบหมดเลย นะครับ รถไม่มีสนิม ไม่มีรอยข่วน ไม่มีรอยแตกหักแต่อย่างใดนะครับ สวยๆ เนียนๆนะครับ คันนี้คือ Honda Accord นะครับ 2.0 นะครับ EL นะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์ iVTEC แน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์ไว้นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านขวาคันนี้คือ Gen 10 นะครับ คือ Gen 10 Honda Accord 1.5 EL Turbo นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ CC น้อยลง แต่ว่าเพิ่มตัวอัดอากาศ ระบบอัดอากาศก็คือตัว Turbo Charger เข้าไปนะครับทำให้แรงม้าแรงบิดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็จะประหยัดน้ำมัน นะครับ ไล่ๆกันเลยนะ 15 16 17 กิโลลิตรเคลมไว้ประมาณนี้นะครับ คันนี้คือ Gen 10 นะครับ ไฟหน้าเป็น LED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์ถูกเปลี่ยน ดีไซน์ก็จะไฟจะยุบลงไปนะ อยู่ใต้กระจัง นะครับ นะทำให้มีแบบตัว dynamic ในการแบบสีมันก็ตัดกันด้วยนะ สีตัวรถเทาดำตรงนี้เป็น gloss high black นะครับ ตัวกระจังเนี้ยเป็น gloss high black นะครับ แต่ว่าตัวกระจังชิ้นใหญ่เป็นโครเมียมเหมือนเดิม นะครับ ไฟ daytime ต่างๆ อยู่ครบหมด คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ คันนี้คือ Honda Accord Gen 10 นะครับ 1.5 EL Turbo ปี 2020 นะครับ ราคาเสนอขาย 989,000 บาท ราคา 989 รถเลขไมล์ 93,000 คันนี้คือ Gen 10 นะครับ สามารถใช้ระบบที่ผม start test เมื่อกี้ได้ดูได้เลยนะครับ ก็คือ Engine Remote Start นะครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น นะครับ คันนี้นะครับ คือจริงๆ คันนี้ detail มันอยู่ด้านใน เพราะว่าด้านในของ Accord คันนี้ ต้องบอกว่ามัน กว้างมากๆ เรื่อง lane watch หรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับ สวยเดิมเหมือนกันกุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเสาวิทยุที่เป็นครีบ shark หรือครีบฉลามนั่นเอง นะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับที่ถูก minor change ออกไปนะครับ ด้านท้ายก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะไฟก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟมุมแมลง นะครับไฟก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นไฟแบบเส้นเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Gen 10 นะครับ นะตัวนี้ไม่มีducktail มา แต่ว่ามีกล้องมีอะไรให้ต่างๆ พวกไฟ LED ไฟ อะไรนะ ไฟทับทิมนะครับ จะเป็นตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมมาด้านข้าง นะครับ อันนี้คือ Honda 1.0 EL นะครับ Accord นะครับฝาท้ายก็สามารถเปิดไฟฟ้าได้เหมือนกัน นะครับ เปิดไฟฟ้าได้เหมือนกันเนี่ยเปิดแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ย ระนาบอ่ะมันจะอยู่ต่ำกว่า Gen 9 นะครับ แต่ความกว้างห้องเก็บสัมภาระเท่ากัน นะครับ ความกว้างห้องเก็บสัมภาระเท่ากัน นะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 ชั้นนะ ชั้นแรกจะเป็นบล็อกพวกแม่แรงเครื่องมือนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวยางอะไหล่ นะครับ ยางอะไหล่เขาก็ ออกแบบมาใหม่ก็คือมีขนาด slim ลงนะครับ เป็นล้อกระทะ นะครับ เพราะว่าล้ออะไหล่คือล้ออะไหล่จริง ๆ นะครับ ที่ไม่สามารถ ใช้วิ่งแบบยาวๆได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ นะคือพอเปลี่ยนใส่ปุ๊บก็ต้องหาร้าน maintenance นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านท้ายเหมือนเดิมนะครับ เม็ดอาร์ครอยพับรอยต่อนะครับ เดิมๆหมด นะครับ ไฟท้ายเดิมแท้นะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงาน คันนี้คือ Honda Accord 1.5 EL Turbo นะครับ ซีลเดิมสวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวภายในห้องโดยสารสำหรับคันนี้ นะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะสีเบจเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะสีเบจเหมือนกันนะครับ ลักษณะความกว้างห้องโดยสารตอน 2 เท่ากันนะครับ แค่มันจะเป็นปีรถที่สูงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนใหม่ก็คือ มันจะไม่ได้ใหญ่เทอะทะแล้ว มันจะเป็นทรงแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้น นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าและที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นระบบเกียร์ paddle shift นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับย้ายจากฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งขวา อย่างนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็น dual zone เหมือนเดิมนะครับ แต่มีหน้าจอ iTouch ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay Android Bluetooth ได้นะครับ หน้าจอย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากปกติจะเป็นจอตรงนี้ อันนี้เป็นจอ iTouch ที่เลื่อนขึ้นมานะครับ คันนี้เลขเพียง 95,000นะครับ รถสวยๆเนี่ยหน้าจอ คือใช้โหมดอะไรได้หลายอย่างมาก HDMI สะท้อนหน้าจอ ต่างๆนะครับ พวก Mirror Link ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ มีให้เลือกโหมดให้เล่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้สบาย นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธดู YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ที่เก็บของตรงนี้เป็น soft close นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ถ้าใช้สายแท้ของ iPhone หรือว่า Android เสียบนะครับ มันจะไปแสดงภาพที่จอตัวนี้ ระบบ Navigator จาก Google Map มันจะเข้านี่นะครับ มี Power Outlet ให้ นะครับ ระบบเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ เป็นระบบเกียร์ CVT เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ 2 โหมดนะครับ มีโหมดประหยัดน้ำมัน นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตนี่พอใช้โหมดสปอร์ตหน้าปัดตรงนี้จะเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสี ถ้าใช้โหมด Eco จะเป็นรูปใบไม้อย่างนี้ ขึ้นว่า Eco Econ แต่ถ้าใช้โหมดสปอร์ตจะเป็นสีแดง นะครับ มันทำให้เรารู้ถึงว่าเรากำลังใช้โหมดนี้อยู่นะครับ โหมดสปอร์ตต้องบอกว่าขับดีมากๆนะครับ แล้วที่เพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี auto brake hold ด้วยนะครับ เวลาเราจะ ปลดแล้วก็ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ
กรุณาเหยียบแป้นเบรกมือเพื่อปลดล็อกเบรกมือ
นี่ผมกดให้ นี่คือเบรกมือ นะครับ ถ้าเราจะล็อก เราก็ดึงขึ้น ไฟมันก็จะติดนะครับ พวงมาลัยก็ถูก minor change เช่นกันนะครับ ขนาดเล็กลง น้ำหนักเบาขึ้น เป็น rack ไฟฟ้า นะครับ สามารถ control ต่างๆ พวกนี้ได้จากหน้าจอเหมือนกันนะครับ ก็เลือกโหมดการใช้งานได้หมดเลยนี่มันก็จะเป็นที่เลื่อนๆเลื่อนๆอย่างนี้ นะครับ เราสามารถดูข้อผิดพลาดนะครับที่เกิดขึ้นในรถยนต์ได้ อย่างเช่นน้ำมันเครื่อง อีกกี่กิโลนะครับ การแจ้งเตือนว่ารถมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เราสามารถดูได้จากจอพวกนี้หมดเลย แล้วก็เกียร์ระบบ Paddle Shift ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ทั้งซ้ายและขวา ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ คันนี้คือ Gen 10 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างมี memory เบาะเหมือนเดิมนะครับ แต่กระจกเป็นออโต้คู่หน้านะครับ แล้วก็ ภายในที่เป็นลายไม้แบบตัวใหม่นะมี LaneWatch มีอะไรให้เหมือนเดิม นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี นะครับ เป็นรุ่นตัวรองท็อปแล้วกันนะ เป็น 1.5 EL Turbo นะครับ ปี 2020 ครับ เครื่องยนต์ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเข้ากับเกียร์ระบบ CVT นะครับทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์หรือว่า เร่งรอบนะครับ มันจะไม่มีจังหวะต่อเกียร์ จะไม่มีกระชากนะครับ มันจะ smooth และประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ โครงสร้างเดิม นะครับ หัวโช้คเม็ดอาร์คซีลต่างๆนะครับ เนี่ยเดิมหมด นะครับ รถสวยมากๆ คันนี้ก็ป้ายแดงมือเดียวราคา 989,000 บาทนะครับ Honda Accord 1.5 Turbo EL นะครับ สีเทาดำแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า คุ้มๆ จะซ้ายหรือขวานะครับ ลองเลือกมาได้เลยนะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่เพจออโต้นะครับ ผมบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังนะครับ กับ 2 คันในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Honda Accord หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ หรือเข้ามาชมรถได้นะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามสุวินทวงศ์อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเอง นะครับ วันนี้ผมนะครับเนทออโต้กับเจ้า Honda Accord Gen 9 และ Gen 10 นะครับ ผมบอกเลยว่า 629 989 Gen 9 Gen 10 รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ สนใจซ้ายหรือขวาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ